เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับที่ต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverZone กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับและในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะพาไปดูเป็นชุด Rampage นั่นเองนะครับนั่นก็คือจะที่เป็นชุดระดับตำนานนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นนี่เป็นชุด Rampage United นั่นเองนะครับซึ่งจะพาไปดูความพิเศษของมันนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยต้องอยากได้แล้วก็อยากจัดแน่นอนนะครับไม่ว่าจะมีแบบตัวท่าทางพิเศษนะครับที่แบบเปิดตัวโคตรจะเท่นะครับแล้วก็ความพิเศษของชุดก็คือจะมีตัวอ่านี่เลยเนี่ยเป็นตัวท่าทางนะครับแล้วก็จะมีตัวเอฟเฟกต์พิเศษเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนชุดทั้งที่อยู่ในเกมได้เลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งโคตรเจ๋งนะแบบแปลงร่างได้อะอยู่ในเกมยิงกันอยู่แล้วก็แบบแปลงร่างเยาะเย้ยเลยนะครับโคตรเท่นะครับเดี๋ยวจะมีรายละเอียดยังไงแล้วก็ตู้สุ่มเป็นลักษณะไหนเราจะพาไปดูกันพร้อมกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับและตอนนี้เนี่ยเรามาดูอีเวนต์น่าสนใจกันดีกว่านะครับนี่โอ้ขึ้นมาเลยนะครับนี่ก็คือจะเป็นชุดใหม่แจ็คสันมีการันตีนะครับก็คือจะเป็นชุดใหม่ตัวนี้นะครับสิทธิพิเศษฟรีจาก Free Fire นะครับเพียงสมัครแพ็กเกจจาก ดี แท็ก นะครับเริ่มต้นเพียงแค่ สิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองนะเปิดยังไงก็ไม่เกลือนะมีการันตีเอาโทเค็นไปแลกได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนะครับไหนนะก็คือจะเป็นสามารถแลกโทเค็นได้ตรงนี้นี่ไหมเราสามารถเอาโทเค็นการันตีมาแลกได้เลยเนี่ยนี่ก็มีเคียวยังอยู่นะตัวนี้เนี่ยไหมนี่ที่สำคัญคือทรงผมโคตรหล่อนะนี่วัยรุ่นวัยรุ่นจัดนะครับสีขาวแบบนี้เลยนะครับก็ถ้าใครอยากได้ชุดเท่ๆแบบนี้ก็เดี๋ยวมันจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะแล้วก็กิจกรรมเนี่ยถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับพลาดเด็ดขาดเลยสำหรับทรงผมแล้วก็ชุดเท่ๆแบบนี้นะครับนี่ก็มันสามารถแยกชิ้นได้หรือว่าใครแบบดวงดีก็สามารถแลกเป็นชุดได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับได้โทเค็นเยอะๆก็แลกเป็นชุดได้เลยและต่อมานะครับเป็นกิจกรรม top up รับหนังสือครองคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์นะครับก็คือจะเปิดอำนาจหนังสือได้นะครับตัวนี้ก็คือเราเพียงแค่เติมเพชร เก้าสิบเก้า เพชรแล้วก็สามารถปลดล็อกเพื่อรับไอเทมต่างๆนะว่าจะเป็นตัวท่าทางอะไรตัวนี้ที่โคตรจะเท่นะครับนี่เพียงแค่เติม เก้าสิบเก้า เพชรก็รับไปเลยนะครับเป็น Hyper Book Rampage นั่นเองนะครับนี่ก็กิจกรรมตั้งแต่วันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมมาเติมมาด้วยเดี๋ยวมันจะเติมเลยนะครับนี่เรียบร้อยครับผมก็เติมเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็สามารถปลดล็อกห้องแลบ Hyperbook ได้แล้วนะครับนี่เห็นไหมหลังจากนี้เราก็สามารถไปปลดล็อกหนังสือได้นะครับโดยสามารถซื้อโทเค็นได้จากตรงนี้เลยหรือว่าคุณผู้ชมสามารถไปสุ่มกล่องดีกว่าเพราะว่าสุ่มกล่องน่าจะคุ้มกว่าแบบนี้แล้วก็คือจะเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยโทเค็นคัมภีร์ Hyperbook นั่นเองนะครับสิบแปด มิถุนายนจนถึง เจ็ด กรกฎาคมนะครับนี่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 แต่ผมว่าสุ่มเป็นกล่องจะคุ้มกว่านะครับอันนี้แล้วอันนี้คือเราซื้อขาดแบบสิบเพชรต่อหนึ่งอันนะแต่นี่คือถ้าเราสุ่มเรามีสิทธิ์ได้สูงสุดคือสิบอันกันเลยนะครับนี่ไม่ได้ทั้งสี่โหห้าสิบได้ทั้งสี่นะครับโคตรคุ้มเมื่อกี้ผมก็สุ่มได้สิบอันโหโคตรคุ้มนะก็สามารถมาซื้อมาสุ่มกันได้สำหรับโทเค็นตัวนี้นะครับอยู่ที่หน้าร้านค้าเลยนะครับมาสุ่มกันได้นะครับเอาละครับก็ถึงเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะสำหรับชุด Rampage นะครับเดี๋ยวจะเท่ขนาดไหนตู้สุ่มเป็นยังไงเราไปดูพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับไปกันเลยเอาละครับผู้ชมครับและนี่ก็คือจะเป็นหน้าตาของตู้สุ่ม Rampage United นั่นเองเลยครับผู้ชมครับก็คือจะเป็นชุดตัวนี้เลยนี่โคตรจะสวยเลยนะครับก็ ราคาสุ่มของตู้เซิร์ฟนี้นะครับเริ่มต้นคือสิบเก้าเพชรและก็สูงสุดคือเจ็ดสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะแต่เซิร์ฟไทยก็ไม่ได้การันตีว่าจะมาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งรู้สึกว่าเซิร์ฟเวียดนามจะมาก่อนนะครับในวันที่ยี่สิบห้านะครับคุณผู้ชมครับรู้สึกว่าประมาณนี้แถวๆนี้แหละก็ใกล้จะมาแล้วแหละไม่กี่วันนี้คงจะมาแล้วนะสำหรับเซิร์ฟนอกเซิร์ฟเวียดนามเซิร์ฟอะไรเนี่ยเดี๋ยวของไทยก็จะทยอยเข้ามาเช่นกันนะครับก็คาดว่าจะเป็นตู้ token tower นะก็คือจะเป็นการตู้ที่สามารถย่อยของรางวัลได้นะครับนี่จะเป็นตู้ลักษณะแบบนี้เลยนะเป็นตู้แบบนี้แหละของเซิร์ฟไทยผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะคล้ายๆเซิร์ฟนี้แหละนี่เลยนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหโคตรจะเท่นะที่เห็นแบบว่ามันมีการแบบอ่านี่เห็นไหมคุณผู้ชมครับเหมือนมีดูดพลังแบบนี้ก็คือจะเป็นการเปลี่ยนร่างนั่นเองนะครับซึ่งความพิเศษของชุดนี้นั่นเองนะครับก็คือจะเป็นความพิเศษของมันที่สามารถเปลี่ยนร่างได้ขณะอยู่ในเกมนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นปุ่มท่าทางแบบนี้เลยนะครับนี่ก็คือจะอยู่ในท่าทางอยู่แล้วนะมันก็จะมีแบบอ่าเป็นปุ่มเปลี่ยนท่าได้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับในตู้นี้ก็สำหรับเซิร์ฟไทยนะครับตัวหมัดเนี่ยจะแยกกันนะครับตัวหมัดเนี่ยจะไม่มาพร้อมกับตัวชุดแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับก็บอกเลยว่าใครที่หวังว่าเออตัวหมัดจะมาแถมพร้อมกับชุดแบบนี้ไม่มีทางนะครับก็หมัดเนี่ยอาจจะเข้ามาก่อนหรือไม่ก็ชุดเข้ามาก่อนนะจะจะเป็นตู้แบบเดียวกันนะตู้แบบนี้แหละแต่ตัวหมัดจะเป็นตู้ที่ใช้สามโทเค็นนะแต่ชุดเนี่ยไม่แน่อาจจะเป็นสามหรือเป็นห้าโทเค็นแบบตู้นี้เลยนะครับคุณผู้ชมส่วนของรางวัลข้างล่างอาจจะไม่เหมือนกันหรือปรับเปลี่ยนกันไปแต่ละเซิร์ฟนะแต่ว่าบอกเลยว่าชุดที่แบบโคตรจะเท่นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าความเท่ของมันเนี่ยมีรายละเอียดอะไรกันบ้างเนี่ยไปดูพร้อมกันเลยละกันนะครับไปเลยนี่เลยนะครับคือจะเป็นรายละเอียดของชุดนะครับอย่างที่หลายๆคนรู้กันอยู่แล้วนะว่าชุดระดับตำนานเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนสีได้ตาม rank เองนะครับซึ่งชุดแรกที่เราได้มาก็คือจะเป็นสีแดงเลยนะก็คือจะเป็น rank แดงนะครับทีนี้ในระดับสีอื่นๆก็คือสีเหลืองสีฟ้าแล้วก็สีม่วงเนี่ยก็จะไปตาม rank ของเรานะครับอ่า rank Gold rank Diamond rank Platinum นั่นเองนะครับแต่ละสีก็จะสวยแตกต่างกันไปเลยแล้วแต่ใครชอบนะและแน่นอนนะครับความคุ้มค่าของมันไม่ใช่เพียงเท่านี้นะครับนอกจากนี้ก็จะมีตัวท่าทางพิเศษด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเราเราดูเลยนะครับอ่าปึ๊บนี่ไหมอย่างแรกเลยก็คือจะสามารถมีปุ่มแปลงร่างนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูนะเผื่อใครยังไม่เข้าใจว่าแปลงร่างยังไงนะครับอันที่สองก็คือจะเป็นท่าทางเต้นในทีมนั่นเองนะครับสามารถเต้นร่วมกับเพื่อนภายในทีมได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับทีนี้อ่าอันต่อมาก็คือจะเป็นท่าทางเปิดตัวเท่ๆนะเหมือนซูเปอร์ไซย่าอะไรประมาณนี้เลยนะครับปล่อยพลังอันนี้คือแบบโคตรเท่นะซึ่งผมอยากได้มากที่สุดเลยนะท่าทางนี้โคตรเท่เนี่ยอ่าและก็สุดท้ายก็คือจะเป็นตัวเอฟเฟกต์ในการยืนนะเมื่อเราใส่เสื้อหรือว่าชุดนี้เนี่ยก็จะมีตัวเอฟเฟกต์วงแหวนนะครับอยู่ใต้เท้านั่นเองนะครับโคตรสวยนะครับตอนอยู่หน้าล็อบบี้นั่นเองเนี่ยและนี่เลยนะครับคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นตัวปุ่มแปลงร่างนั่นเองนะครับที่หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับนี่เลยก็คือจะเป็นปุ่มแปลงร่างตัวนี้นะเมื่อเรา มีชุดปุ๊บมันก็จะแถมตัวนี้มาให้เลยนะครับเราก็สามารถแปลงร่างได้เมื่ออยู่ในเกมแบบนี้เลยนะครับอ่านี่เห็นไหม โอ้โหมันก็จะเป็นปุ่มตรงกลางแบบนี้ปุ่มใหญ่ๆเลยนะครับนี่เห็นไหมก่อนที่จะเปลี่ยนชุดก็คือจะมีแอนิเมชันแบบดึงร่างขึ้นไปนั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากใช้เสร็จมันก็จะเป็นปุ่มสีทองก็คือเรากำลังอยู่ในร่างใหม่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับหรือว่าจะเป็นชุดของอ่าตัวแรมเพจตัวนี้นะเราสามารถเปลี่ยนคืนได้ด้วยนะครับนี่อ่าก็สำหรับการเปลี่ยนเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนจากชุดปกติเนี่ยเป็นชุดตัวแรมเพจได้เลยจากปุ่มตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมอันนี้ก็คือจากในคลิปเนี่ยก็คือชุดดั้งเดิมเลยก็คือจะเป็นชุดสีแดงนะครับอ่าเหมือนคุณผู้ชมเนี่ยสมมุติตอนแรกก็ใส่ชุดไฮไลท์มาใส่ชุดตัวเรดไลท์อะไรสักอย่างมาเนี่ยเมื่อคุณผู้ชมกดปุ่มตัวนี้มันก็จะทำการเปลี่ยนร่างเนี่ยกลายเป็นตัวสีฟ้าทันทีเลยนะครับนี่ในคลิปเนี่ยก็คือชุดเขาเป็นสีแดงนะครับแต่ที่จริงคือมันจะเปลี่ยนได้เฉพาะสีฟ้านะจากที่ผมสังเกตคือมันจะเปลี่ยนได้เฉพาะสีฟ้านะครับต่อให้คุณผู้ชมอ่าใส่เป็นชุดอะไรมาก็แล้วแต่นะครับเมื่อเรากดปุ่มตัวนี้ปุ๊บมันก็จะแปลงร่างกายเป็นสีฟ้านะแล้วก็เมื่อกดปุ่มอีกทีปุ๊บมันก็จะคืนร่างกายเป็นชุดเดิมชุดดั้งเดิมที่เราใส่มานั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเราก็เป็นการพรางตัวได้ด้วยแล้วก็เปลี่ยนร่างเท่ๆเยาะเย้ยศัตรูได้อีกอย่างนึงเลยนะครับเรียกได้ว่าโหโคตรจะสุดนะสำหรับชุดตัวนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็มีตัวท่าเต้นเท่ๆแถมมาอีกด้วยนะโอ้ยโคตรคุ้มเนี่ยต้องหมดกี่เพชรอันนี้ต้องรอดูเซิร์ฟไทยเลยนะอุ้ยอยากได้อยากได้ก็นั่นแหละเอาอยู่ครับเป็นไงกันบ้างนะครับอยากได้กันหรือยังนี่เรียกได้ว่ามาป้ายยากันสดๆเลยนะครับผมก็อยากได้เหมือนกันนะอยากให้เข้าเซิร์ฟไทยไวๆจังเลยนะครับโอ้จะได้มีชุดเท่ๆนะครับคือจะเป็นชุดตัวที่สามแล้วนะสำหรับชุดระดับตำนานตัวนี้นะครับนี่อ่ะผมยังไม่มีเลยนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอเมื่อกี้ก็คือจะเป็นคลิปของต่างชาตินะครับขออนุญาตเครดิตนะเดี๋ยวผมจะทิ้งตัวอ่าชื่อช่องเครดิตของเขาไว้ที่ใต้คลิปนี้ละกันนะสำหรับใครที่สนใจอยากไปดูคลิปเต็มแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมเผื่อใครยังไม่เข้าใจแล้วก็ยังงงๆอยู่บางอันนะสามารถไปดูได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับก็รอเลยนะครับว่าจะเข้าวันไหนแล้วก็จะหมดกี่เพจเตรียมตังค์มาหรือยัง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้า
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put twenty-sixes on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weak, but I been dope. Ratchet, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super, super medicated. Said she wanna check the pole.